สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเบนซ์ภูดลนะครับที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ BMW ลาดพร้าว 112 นะครับวันนี้นะครับเบนซ์จะพาไปรู้จักรถยนต์ Compact Car นะครับระดับพรีเมียมนะครับรองรับผู้โดยสารมากถึง 7 ที่นั่งนะครับจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ตามไปชมครับ ครับและแล้วก็อยู่กับ BMW 218i Gran Tourer Luxury F46 นะครับคันนี้นะครับขนาดเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับ TwinPower Turbo นะครับ ตามไปดูภายนอกและภายในกันเลยครับ ครับรถคันนี้นะครับปี 2015 นะครับราคาอยู่ที่ 1,170,000 บาท เราไม่ขายครับ เราขายเพียงแค่ 1,50,000 บาทเท่านั้นนะครับยังมาพร้อมกับตัวรับประกัน 1 ปีหรือ 25,000 กิโลนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเบนซ์ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ เน้นย้ำนะครับ มากกว่าการซื้อขายคือการบริการ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ